Good evening ค่ะทุกคน เจนกำลังจะพาทุกคนไปดู emart นะคะ เป็น top 3 ซูเปอร์ของเกาหลีเลยนะ มันก็จะมี Lotte Mart emart แล้วก็ Home Plus แต่ว่า emart เปิดตั้งแต่ปี 1993 นะคะ ก็นับไปว่าเก่าแก่ที่สุดในบรรดา 3 ซูเปอร์นี้เลยค่ะ emart เคยเป็น partner กับ SM ด้วยนะคะ ก็จะมีแบบสินค้า K-POP อย่างเงี้ยที่แบบที่เราเป็นติ่งที่เราชื่นชอบนี่ออกมาหลายชนิดค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็หมดสัญญากันไปแล้วนะคะ emart เนี่ยเขาแต่งตั้งแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมานะ ก็คือชื่อ No Brand ค่ะ ไม่มีแบรนด์นะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าเนี่ยด้วยความที่ไม่ต้องจ่ายค่าแบรนด์ใช่ปะก็จะราคาถูกค่ะ ด้วยคุณภาพที่เท่ากันก็ถูกกว่าเพราะไม่ต้องเสียเงินค่าแบรนด์นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าของที่พลาดไม่ได้เลยนะของ No Brand ก็คือมันฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรมันฝรั่งจะเรียกว่าเป็น Lay's Stax หรือ Pringles อะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นอะแต่ว่าราคาถูกกว่าเยอะมาก แถมหลายคนก็รีวิวว่ามันอร่อยกว่าด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีมันม่วงแผ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหากัน ซึ่งตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะคะ ควรจะออกไปได้แล้ว แล้วเจนก็คิดว่าเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแวะไป emart ไม่ใช่ต้องแวะสิ เดี๋ยวจะค่อยเป็น destination หลักของเรา emart นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปด้วยกันไหมคะ ไปด้วยกันเลยนะงั้นเราก็ไปด้วยกันเลยค่ะ คือระหว่างทางไปฉันเจอป้ายว่ามีช็อป pop-up store ชินจัง ฉันก็เลยแบบ ต้องไปแล้วแหละพี่สาว อะไรไม่รู้ ไม่น่ารักจัง หมอนเหรอ หมอนแหละ มีตุ๊กตาเนเน่ด้วย หมอนชินจังอยู่นี่ ที่จริงก็มีครบเลยนะ ครบทุกคน กาชาชินจังก็มาว่ะ เอาว่า 3,000 วอนเองอะ figure ชินจัง พี่สาว figure ชินจัง และอันนี้อะไร โอ้กล่องสุ่ม another กล่องสุ่มค่ะ แต่เราสนใจข้างๆความช็อกโกบีนี้ คืออะไร อย่าบอกนะเป็นขนมช็อกโกบีที่เราชอบกิน กล่องนี้เธอน่ารักมากเลยอะกล่องสุ่มนี่แหละ แต่ว่า กล่องละ15,000ถ้าซื้อ8กล่องเหลือ120,000เงี้ย ส่วนอันนี้ชินจังดูหนังตัวละ19,000ถ้าซื้อ6ชิ้นคือ114,000แต่อันนี้พี่สาว ช็อกโกบี กล่องใหญ่เลย เอากลับไทยไงถามก่อน สตัฟเธอ ถุงเท้า กล่องที่เป็นรูปลายหน้ากากแอคชั่น ถุงเท้าล่ะ น่ารัก ใช้ปุ๊บรู้เลยเป็นติ่งชินจัง กางเกงในเธอกางเกงในหน้ากากแอคชั่น <laughs> โอ้น่ารัก ต้องไหม ต้องเราไหม แต่มันไม่บอกราคาโน้ยกางเกงในทำไมต้องทำเป็นรูปกางเกงในอะมันน่ารัก <laughs> ก็ชินจังแบบกระเป๋าดินสอเหรอ น่ารักจังเลย ถุงเท้าคู่ละ2,200คือแบบเยอะมาก เติมเต็มความติ่งของเราดีไหม ก็ต้องลายนี้ปะ ต้องลายนี้แล้วแหละ ลายชุดนอนชินจังเป็นเอกลักษณ์มากเลยอะโซนแบบเคสโทรศัพท์ เอ่ย Griptok เอ่ยเคส AirPods เอ่ย นี่อะไรอะ อะไรอะอ๋อตัวทำความชื้น พวงกุญแจแบบเอาไว้ใส่การ์ด เฮ้ยน่ารักนะว่าไป มีอะไรอะ ที่รองแก้วเหรอ จำเป็นขนาดไหนกันเชียว Post-it ซื้อเอาความชื่นชอบส่วนตัวล้วนๆไม่อย่างอื่นแอบแฝงพวกนี้เป็นสติกเกอร์ที่แปะแล้วก็แปะออกได้อะ แบบ reuse ได้อย่างเงี้ย อุ๊ย อุ๊ย อันนี้อะไรทำไมน่ารักจุงเธอเรา เพิ่งเห็นว่าพื้นก็น่ารักอ่ะเอ้ย เอาใส่โน้ตบุ๊กเหรอ เอา โน้ตบุ๊กเราคืออายุ10 ปีแล้วอะควรเปลี่ยนโน้ตบุ๊กก่อน เฮ้ยคือน่ารักมากเลย ดูพี่พวงกุญแจอันนี้แบบดีล้ำชอบแล้วก็มี อย่างนี้ พวงกุญแจน่ารักกับ มีนี่ด้วยแม็ก สเตปเปอร์ ที่ใส่ กรรไกรไม่ใช่ที่ใส่กรรไกรสิมันมาพร้อมกรรไกรเลย เกินปุยมุยอ่ะอันนี้ มองข้างอ่ะเอากลับไทยยังไงก่อนนะที่มีอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะเอากลับยังไงแล้ว เธอมันน่ารักไปหมดเลย เป็นปัตเตอร์อ่ะถาดข้าวอ่ะ ถาดข้าวชินจังว่ะเอาว่ะ พูดจริงๆแบบสัตว์จริงเลยนะ นี่ยังไปไม่ถึงร้านข้าวเลยจะ4 ทุ่มแล้ว แล้ว emart มันก็ปิด5 ทุ่มอ่ะน่ารักเนาะ นี่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเบ็ดไม่ใช่เบ็ดจะหมดนะเมมติม เมมจะติมแล้วจ้าไม่ดูให้ดีนะคะคือเมม iPad อะเต็มแล้วมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็อย่างที่คิดไว้ค่ะ ปิดจ้าปิดแล้วปิดใส่หน้าเลยตอนแรกก็จะไปหาร้านอื่นกินแต่ว่าถ้าเกิดว่ากินก็คงจะเสียเวลาใช่ปะ เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไป emart ก่อนเลยแล้วกันอาจจะซื้ออะไรกินถ้าไม่มีจริงก็เดี๋ยว แวะซุปเปอร์ ซื้อรามยอนกินจริงก็อยากทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ ทำไมคิดไม่ได้นะ emart ฝั่งตรงข้าม ก็สักทีเถอะก่อนฉันข้ามถนนมาฉันก็มาเจอกับร้านของทอดต๊อกโบกีที่ใกล้หมดแล้วฉันพอชอบเสร็จก็น่าจะหมดพอดีใช่ปะพี่สาวเธอฉันข้ามถนนถึงแล้วเขาปิดไฟใส่ฉันเลย โอ้มันเพิ่ง4 ทุ่มไงเธอ สรุปแล้ว นี่มาเปิดถึง5 ทุ่มแต่อีนี่เปิดถึง4 ทุ่มอีห้างไงก็เลยปิดไฟใส่อย่างนี้หรอ เราจะลงไปได้ยังไงมัน ฮะ ฮะ มันไงดีวะเธอฉันเจอทางเข้าลับแล้วต้องเข้าผ่านทางซับเวย์ค่ะ ได้พี่สาวได้ โอเคบอกก่อนว่า emart ที่นี่มีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ก็คือ B1 B2 แล้วก็ B3 ตอนเข้ามาจาก subway มันจะเป็น B2 นะคะ ก็เลยขึ้นมาชั้นข้างบนก่อนชั้น B1 ก่อนว่ามันมีอะไร ก็เป็นพวกคงพวกข้าวซื้อกลับไทยไหม ไม่ <laughs> พวกข้าว พวกธัญพืช มีผักอบด้วยแต่ว่า อะไรจะสู้แบรนด์ Plant to Table ได้ไม่มีหรอก แล้วก็แบรนด์นี้เหมือนมันกำลังมาแล้วบอกคนกินเยอะมากเลย อันนี้น่าสนใจนะ เพราะดูสิ่งที่ มันเขียนว่า caramel salted almond pretzel แฟนฉันต้องได้กิน ดูจากป้ายน่าจะเป็น2แถม1ไหม แต่ไม่รู้ว่าเฉพาะสมาชิกหรือเปล่า ก็เอาไปสัก4แล้วกันเนาะ ต้องเอา original ไปด้วยเธอ แล้วฉันก็เจอรสนี้รสนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ใช่ปะเจอคาราเมล ใช่ปะ cookie and cream ใช่ปะอ่ะเริ่มแล้วทีรามิสุ mint choc วาซาบิ แล้วก็อันเนี้ยถามจริงรสอะไร Starlight ปังปังอัลมอนด์ what แล้วอันนี้อีกชองยัง mayo น่าจะเป็นมายองเนสเนาะ เอาไง นอกจากนี้ก็ยังมีพวกของ freeze นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมู เป็ด จุ้งซีฟู้ดแล้วก็ นี่แบบชาบูเลยคือพร้อมทำเป็นแบบสไลด์ป้าคุณตะกี้ป้าคุยอะไรกับเราวันนี้ฉันไม่รู้เหมือนกัน ก็แบบฉันงง anyway ไอ้แบบเนี้ยตอนที่อยู่อเมริกาก็คือ <laughs> ซื้อไปผัดใส่ซอสกะเพรานะคะ ด้วยความที่แบบซื้อกะเพรามาใช่ปะแล้วเขาแบบน้ำมันก็อร่อยก็เลยกินเนื้อหมดแล้วเหลือแต่น้ำแต่เราก็ยังไม่ทิ้งเราเก็บเอาไว้ แล้วก็เอาซื้อหมูซื้ออะไรมาผัดใส่เพิ่มก็คือแซ่บคักนะ อ๋อแบบสดก็มีนะคะ ไม่ใช่มีแต่แบบ freeze เหมือนชั้นนี้ส่วนใหญ่จะขายเป็นแบบเอาไป ต้องเอาไปทำอาหารอะไม่ได้พร้อมกินส่วนใหญ่นะ โอเคปลาหมึกเข้ามาเป็นซีรีส์เลยค่ะคุณผู้ชม ปลาเส้น ปลาเส้น ไม่ใช่ขนมเหรอ เขาจะมาจากเป็นขนม มันเอาไว้ทำแบบกับข้าวเหรอ ทำไมมันอยู่ในโซนแบบ โซนเนี้ย แล้วก็แน่นอนมีสาหร่ายเยอะแยะมากมายนะฮะ มีแบบทอดด้วยอะชุบแป้งทอด พูดแล้วก็นึกถึงร้าน Just Tendong อะพวกมันอร่อยมาก ถ้าฉันมาเกาหลีแล้วฉันไม่ซื้อสาหร่ายกลับไปฝากที่บ้านเนี่ย เขาจะประณามฉันไหมวะ ไงล่ะ big size พร้อมหูหิ้วไปเลยไหมคะ เอาไว้หลอกเด็กปะเนี่ย ฉันก็พร้อมโดนหลอกนะ เอาที่จริงแค่มีอะไรมีเนียนอย่างเนี้ย ความโลตัสโลใจ ผักทรงผักสับ เห็ดอันเท่าควายนี่คือเรื่องจริงเพราะมันชิ้นใหญ่มาก โซนผักสดเผด็จศึก เขียวขจีเต็มไปหมด พูดก็พูดเถอะก็แอบช้ำใจอยู่นิดหน่อยว่า ฉันอยากมากินสตรอเบอรี่ที่เกาหลีแต่มันยังไม่มีอะพี่จ๋า ฉันต้องกลับมารอเดอะสปาแล้วเลย เสร็จพร้อมกินเลยก็มีนะจ๊ะ นี่ก็ลงมาชั้น B2 แล้ว โซนนี้ก็จะเป็นน้ำขนมเครื่องปรุงค่ะ ไม่ว่าจะเห็นกี่ครั้งเราก็ว่าอันนี้ cute อยู่ดีอะ cute ไหม น่ารักอะเนาะมะนาวอะเนาะมีพวกกิมจงกิมจิมูจิด้วยนะ และก็แน่นอนค่ะ อาหารกระป๋องสเปน แล้วฉันก็มาสะดุดตากับอันนี้ คืออะไรอะ แต่ กลับบ้านกับพี่นะเนาะ ไป both of you มีเป็นอาณาจักรไอติมด้วยค่ะ และ เฟรนช์ฟรายของแบบเอาเข้ามาทอด อาณาจักรแห่งนม โอเคเจนเข้าใจผิดเองแหละว่ามันมีขนมนะคะ มันมีขนมแบบที่ชั้น B2 นะ น่าจะอยู่ชั้น B3 นะเราลงไปกันดีกว่านะอาจจะเป็นเมหลักของการมา emart ของเราเลยก็ได้ค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะซื้อกำยอนกับไทยก็คือ ไม่ได้กระเป๋าเต็มนะคะ ขอโทษด้วยนะพี่ๆเจลลี่บีนี่มีแค่20รสเองอะ ต้องไม่มีแบบที่เราชอบแน่เลย โอเคพอ อาณาจักร candy เยลลี่ช็อกโกแลตค่ะ แล้วตามสัญญาเนาะก็ต้องมาซื้อพี่คนนี้ หนักอะซองเดียวพอแล้วกันเนาะจะกินเยอะเลย กินได้หลากหลาย แต่เอาอีกซองแล้วกัน กินวันนี้กินวันนี้เนาะไม่ได้เอากลับ ขนมนี้ก็อร่อยนะ เนี่ย แต่ว่ากระเป๋าเราเต็มเอ้ยแต่ว่ามันเบา โอเค ไป ไม่ เอาไปใส่อย่างอื่นดีกว่า ยังไม่ถึง No Brand เลย เข้าไปในเขตของ No Brand ไหนดูซิเขามีอะไรบ้าง เรามุ่งไปที่โซนของกินเลยเนาะ จริงเขาก็มีข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างเลยนะเนี่ย อาหารหมงอาหารหมาอะไรก็มี ไม่ได้มีแต่ของกินนะเนี่ย เข้าใจมีแต่ของกินมาโดยตลอด เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยเหรอ มันชักไม่ธรรมดาแล้วนะอี No Brand เนี่ยเขามีรำยอน No Brand ปะ คุกกี้ไหมต้องซื้อไปชิมแล แต่ว่าห่อใหญ่แท้พี่ห่อใหญ่แท้แล้ว มันจะได้แค่ชิมเหรอเนี่ย อิ่มเลยนะ เธอว่ามันคืออันนี้ไหมวะ หรือว่าเขาแค่เปลี่ยน packaging ฉันก็ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย คือรูปที่ดูมามันเป็นสีเหลืองไง เออ packaging สีเหลืองธรรมดา อันนี้มันแบบไม่คุ้นเคยแบบว่าไม่คุ้นเลย ก็ไปชิมก่อนแล้วกันเนาะ1 ทูฟูสแน็ควาสู เอาไง ไม่ได้ เพราะว่าเรามีเต้าทู่อะไร เต้าหู้กระเทียมทอดของแบรนด์ตัวเอง เราจะไม่ไปแวะอย่างอื่นเด็ดขาด น้ำผลไม้เอ่ย ชาเอ่ย อะไรเอ่ย มีหมดค่ะพี่สาว แวะนี้ดีไหม Peach Water Jelly ก็ทั้งหมดที่ได้นะคะ เท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปแวะซุปเปอร์หาอะไรแล้วก็กลับไปกินที่ห้องกันดีกว่าค่ะ วันนี้ว่าจะซ้อมแพ็คของด้วย จะได้รู้ว่ามีพื้นที่ต้องแบกอะไรบ้าง จะได้บอกตัวเองว่าอย่าซื้ออะไรเพิ่มอีก ก็เจอทางออกที่เร ขออนุญาตแวะซุปเปอร์หาอะไรกินซะหน่อยนะฮะ เพราะอุ่นๆทำไมมาส่วนขนมปังล่ะ แต่มันก็น่ากินนะว่าไป หาอะไรอุ่นๆ หรือว่าจะลองเปิดประสบการณ์ใหม่ เราก็เดินมุ่งหน้ามาที่ชิม ทำไมมีแต่ถ้วยใหญ่วะ ไม่มีถ้วยเล็กเหรออ่ะ เจอแล้ว ตอนที่มองจากมุมนี้เห็นโอป้าอยู่ก็เลยไม่รู้นะคะ เจอแล้ว มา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  กลับห้องกันเถิด ซื้อไก่ไปไหมเนี่ย <laughs> ก็ดีนะจะได้ถือแบบอุ่นๆ แล้วเจนก็ชอบกินแบบอืดๆอยู่แล้ว
ถึงห้องเรียบร้อยนะคะ แอบแวะซื้อกิมจิมาด้วยนะ ก็อาจจะต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ แต่ว่าระหว่างนั้นก็จะมาชิมมันฝรั่ง no brand นะคะว่า work เปล่า หรือว่ากลับไปที่ Pringles ดีกว่า เธอเป็นสปอนเซอร์เหรอ นอนสิ ไม่รู้ว่า Pringles รสชาติเป็นไงอ่ะ ก็อร่อยดีแต่ในเพื่อนพากินเขาบอกว่าเกาหลีเขาฮิต แอบไปเอาน้ำออกนิด น้ำแข็งออกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบนะ แล้วก็ตอนนี้หนาวมากด้วย ไม่เปิดแอร์หนาวขนาดนี้ ก็เปิดฮีตเตอร์สิเนาะ ก็เทลงไปเลยจ้า วันๆเราก็กินแต่พีชนี่แหละเนาะ <laughs> ก็ชอบอะนะ โอเคค่ะ งั้นเจนก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวมื้อดึกก่อนนะคะ So this is for today ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ มาดูกันว่าเจนจะพาไปไหน พาไปกินอะไรในกรุงโซลค่ะ อาจจะเป็น EP สุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็อยู่วันสุดท้ายแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ